안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ IVE นั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องนะครับไปยังข่าวของ HYBE ด้วยแล้วก็มินฮีจินนะครับ ในตอนนี้ได้มีการออกมาพูดถึงกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ IVE ถูกพูดถึงเข้าไปอยู่ในเรื่องราวของทั้งสองค่ายนี้ด้วย โดยมีข้อความนะครับที่ออกมาบอกว่า CEO บางนั้นรู้สึกเป็นกังวลใจกับการเดบิวต์หรือว่าการเปิดตัวของ IVE ถือว่าเป็นคู่แข่งนะครับของทางค่าย โดยเขาได้บอกว่าในตอนนั้นเนี่ย IVE ถูกวางให้เป็นคู่แข่งนะครับก่อนที่จะมีการเปิดตัวของ New Jeans แล้วก็ LE SSERAFIM ที่มาจาก Adore แล้วก็ Source Music ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ย IVE ก็เปิดตัวมาอย่างปังเลยนะครับกับเพลง Eleven เดบิวต์ปุ๊บก็เป็นที่สนใจมากๆเลย และเพลงเนี่ยก็ฮอตฮิตกันสุดๆ การคัมแบ็กต่อมาของ IVE เนี่ยก็ได้รับการต่อยอดที่ดีมากๆ จนคว้า Perfect All Kill มาได้เรื่อยๆ และจากการออกมาพูดถึงนี้ก็ทำให้กลุ่มแฟนคลับของ IVE รู้สึกว่าอ้าวและ IVE เนี่ยเข้าไปเกี่ยวอะไรด้วยอีก ก่อนหน้านี้ก็มีวงอื่นๆ ถูกลากมา และครั้งนี้ก็เป็นตาของ IVE แล้วใช่หรือเปล่า แถมยังใกล้ช่วงที่จะคัมแบ็กอีกด้วย แต่ใดๆก็คือแฟนคลับบางส่วนเนี่ยก็มองว่าขอบคุณนะที่มอง IVE เป็นคู่แข่ง แล้วก็รู้สึกว่ากลัว IVE อยู่เหมือนกัน บางคนเนี่ยก็มีการวิเคราะห์นะครับโยงไปถึง IVE Hate Train ในช่วงระหว่างปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ที่ IVE เนี่ยเจอเรื่องราวหนักๆมากมายเลย เขาก็โยงไปว่าเอ๊ะหรือมันจะเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าที่พยายามจะแบบว่าดับ IVE เนี่ยเหมือนสกัดดาวรุ่งนะครับ ก็โยงกันไปถึงขั้นนั้น แต่ใดๆก็คือยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ มีเพียงแค่การออกมาพูดถึงเท่านั้น แต่บอกว่าอาจจะเป็นการแบบเบี่ยงประเด็นให้คนเนี่ยหันไปโฟกัสเรื่องอื่น แล้วก็ไปรุมโจมตีเรื่องนั้น แล้วก็ข่าวอื่นๆจะได้แบบว่าค่อยๆทยอยจางๆไปก็อาจจะเป็นไปได้ เรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้เกาหลีเขาก็พูดถึงกันอยู่เกี่ยวกับ IVE แล้วก็อีกสองค่ายนะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มากันได้ แต่ว่าแฟนคลับของ IVE เนี่ยก็มีหลายความคิดเห็นเลย บางคนก็บอกขอบคุณที่มองเป็นคู่แข่ง ขอบคุณที่กลัวความปังของ IVE บางก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับที่จะต้องมีการวิเคราะห์คู่แข่งอยู่แล้วว่า เอ้ยวงนี้เดบิวต์มาจากค่ายนี้ เดี๋ยวเราจะเดบิวต์วงของเรา มันจะยังไงนะกระแสใครจะได้ส่วนไหนอะไรยังไงไป มันเป็นเหมือนเป็นการวิเคราะห์ตลาด ก็แล้วแต่คนมองกันเลยนะครับ แต่บางคนก็รู้สึกไม่โอเค ก็มีการโจมตีกลับไปเหมือนกัน เรื่องนี้เราอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ อันยอง